สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอร่ามบุญสนาม ตำแหน่งนักวิชาการสรรพากรชำนาญการ สังกัด ส่วนกรรมวิธีและคืนภาษี สำนักงานสรรพากรพื้นที่กาฬสินธุ์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2534 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สรรพากร 1 สำนักงานสรรพากรอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด หลักในการปฏิบัติงานจะยึดหลัก ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มอบใจบริการ แก่ผู้เสียภาษี และผู้ที่มาใช้บริการ งานที่ได้รับมอบหมายในส่วนกรรมวิธีและคืนภาษีนั้น ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายเกี่ยวกับการคืนเงินภาษี ซึ่งต้องติดต่อกับบุคคลภายนอกที่มาขอคืนภาษี โดยจะต้องศึกษาข้อกฎหมาย ระเบียบวิธีปฏิบัติในการวิเคราะห์แบบแสดงรายการภาษี เพื่อจะได้คืนภาษีได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และทำงานที่ได้รับมอบหมายนั้น ให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด เมื่อทำงานเสร็จทันระยะเวลาที่กำหนดและถูกต้องแล้ว เราก็จะเกิดความรักและมีความสุขกับงานที่ทำนั้น ในการดำรงชีวิตนั้น ข้าพเจ้ายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากเป็นครอบครัวเกษตรกรรม จะใช้เวลาวันหยุด และเมื่อมีเวลาว่าง ช่วยเหลือครอบครัวในการทำสวน โดยปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างรายได้ และลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และนำผลผลิตที่ได้นั้นมาเป็นอาหาร แจกจ่ายเพื่อนบ้าน และยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ